โอ้โหจัก สวัสดีครับมื้อนี้ผมสิพา มาเก็บผักหวานป่า ผักหวานป่าที่เกิดอยู่ข้างบ้านครับ นี่ครับแมนเบิร์แล้วครับนี่ ที่ยาวโพูดง่ายเป็นแพงคุณ ข้างใต้มันก็จะเป็นนาพาครับ ตะกี้มันจะมีอยู่ต้นหนึ่งครับมันมีอยู่ต้นเดียว ตอนนี้มันเลยแผ่ออกไปทั้งขางครับหากมันแทงขึ้นแล้วมันก็โปงขึ้นเป็นแผงขึ้นไป นะครับ ผักหวานยอดอ่อนๆเลยครับ อ่อนขึ้นหนาผมนี่แหละครับผักหวาน ทั้งยอดหน่อยทั้งยอดใหญ่แหละครับ ยอดใหญ่กลายมันจะอวบๆนี่ครับ นี่ครับ นี่อ่อนมาด้วยครับนี่ มานี่มานี่ สาธิตท่องจันทร์ก่อน นี่ครับ
ท้ายยอดขึ้นไป
นี่ยอดแบบนี้ครับยอดแบบนี้มันสามารถจงไว้ให้มันยาวยาวขึ้นขนาดนี้เขาจึงเก็บก็ได้แต่ถ้าเป็นยอดแบบ ยอดจอยๆครับจอยๆจังสิครับ มันยาวครับแต่ว่ามันจะแก่ครับเขาเขามันนี่มันหน่อยๆเขาเก็บได้เลยครับบ่ต้องจงไว้ครับ นี่ครับ แม้มันใหญ่มากมันก็สิน้อยแต่ว่ามันสิแข็ง ยอดมันสีเหลือหน่อยครับอ่อนๆจะเหลือหน่อย นะครับถ้าเป็นก้านใหญ่ๆจังสิครับ นะครับ มันจะได้อีกเป็นคืบครับยอดอ่อนๆมันงั้นมันใหญ่มาก ก็เก็บไปรักษาไปครับ นี่ครับอันนี้หมากมันนี่หมากอ่อนมันมันมันนี่ครับ หมากอ่อน มันจะติดหมาก
โฟกัสโฟกัส
ไปเบิ่งกันพุ่นก็ได้ต้นพุ่นจังไร นี่ครับมีแต่ยอดอ่อนๆครับ อ่อนๆกินได้เบิดครับเอาไปในบ่ต้องเด็ดทิมเลยเอาไปแบบเขากินได้เบิดเลยบ่ต้องไปเสียเวลาเด็ดทิมครับ ไปพัดไปแกงไปลวก
นี่เก็บไปไหนนี่เก็บไปไหน
ทอดใส่ไข่ เก็บไปฝากแม่เฒ่าครับอันนี้ครับ เนี่ยผมจะพามาเบิ่ง หมากอ่อนกับหมากกำลังสิแก่ครับผักหวาน นี่ครับ นี่ครับจะเป็นพวกดอกผักหวาน เห็นปะ
เนี่ย ฮะ
นี่ดอกผักหวานครับ
นี่มีหน่อยมันอะ
อันนี้มันโลนแล้วนี่มันติดหน่อยๆหนึ่ง ก็ค่อยได้ดูแลครับนี่ครับมันหมากไงมัน
ปากแก่ๆ
นี่ซัมปูมือผมเด้
เหลืองๆแดงๆ
อ่ามันขามันแก่มันจะเลี้ยงๆแดงๆครับอันนี้กำลังเป็นบาวอยู่
เฮาไปปลูกได้มันบ่
ปลูกเมล็ดไปปลูก
ต้องให้มัน ลงเนื้อผักหวานสุก อุ้ย
โอ้ย <laughs> ตอผุแล้วตอผุแล้ว
เดี๋ยวเบิ่งมันเนาะกูหน่วยผักหวาน เนี่ยเห็นบ่นี่ เอานี่ออก
อ่าอ่า
นี่ครับนี่ เห็นบ่
อันนี้เหลืองๆเห็นแล้ว
เห็นบ่ นี่ครับเรื่องๆนี่ เนี่ยอยู่นี่
<laughs>
นี่ครับ มันไม่รีอยู่นี่นะ
โอ้ยมันคือมันบาดคือยังห้อยนกกินนี่
นี่ใส่
<laughs> ฮันหน่วยฟังฝุ่น ฟังยืนออกไปฝุ่น
เนี่ย เก็บไปแล้วครับ เดี๋ยวเขาจะไปบี้เอาเม็ด เอาไปปลูก แต่ว่าผมว่าท่านได้เห็ดหรอกเดี๋ยวให้พ่อมันเห็ด ให้พ่อมันปลูกอยู่นี่ก็แบ่งกับหน้าครับ เดี๋ยวผมสิสาธิต
ท้องจันทร์
ท้องจานในเบิ้งครับใส่ละ นี่ครับยอดอ่อนๆซ้ำนี่ครับ ขันเท้ามาเก็บ ขันเท้ามาเก็บไปกินปุ๊บใหญ่มามันจะเป็นแบบนี้ มันจะเหี่ยวครับ มันจะแข็งมันจะกินได้แค่เครื่องเดียว นะครับ เรามันก็มันจะแข็งกว่าซุ่มนี่ครับเขาต้องเอาแต่มันหน่อยๆเลยมันต้นน้อยก็จริงยอดอ่อนก็จริงครับ
มาเก็บได้ทุกมือ
แมน
มาเก็บทุกมือเก็บไปขายทุกมือ
แมน
แจกทุกมือเลยธรรมชาติต้องหดน้ำเลยค่ะ
นี่บริหดยากแล้วเนี่ย
เนี่ยนี่ครับต้นผักหวาน
ต้นหน่อยมัน
มีเรื่องอันหนึ่ง
นี่ก็แม่น
นี่ครับแมนเบิดเลย นี่ครับ
นี่ก็แม่น
ลูกพอดีแม่นเบิดครับนี่ นี่ครับนี่ก็แม่นอยู่นั่นแหละนี่ก็แม่นนี่ก็แม่นครับ แม่นผักหวานเบิดครับ ที่แรก มันปลูกยากไรผมเลยกดลองครับผมกดลอง
กดร้อง
ผมก็ขุดลองแบบนี้ครับ ผมจะขุดร่องแบบนี้เลย นี่ ผมจะขุดร่องแบบนี้ปุ๊บพอมันถึงหักมันขาดปุ๊บมันก็จะแท่งขึ้นมา มันก็จะแท่งเป็นแผงเลยครับนี่ครับอันนี้ก็แม่นนี่ นี่ครับ นี่เป็นห้อยขุดร่องไว้ครับนี่ ขุดร่องห่างจากต้นประมาณเมตรหรือสองเมตรนี่ครับนี่ผมกลนมาเป็นร่องเลยนี่มันสิเกิดเป็นแผงเลยครับนี่ นี่ครับแม่นเบิร์ดครับเขาก็ปล่อยไว้มันก็ใหญ่มันจะแท่งขึ้นใหญ่ ใหญ่ไวกว่าที่ตอนหรือปลูกเม็ดอีกครับขันได้ขันได้หักมันขาดแล้วมันปรุงขึ้นมาน้ำดิน นี่ครับแม่นเบิร์ดแล้วนี่ ยังมาเพิ่งหัวบีบี นี่ครับเก็บแป๊บเดียวแล้ว
เต็มตาแล้วเนี่ย
เก็บแป๊บเดียวครับ อันนี้ไม่ต้องไม่ต้องไปเด็ดทิ้งครับกินได้เบิดเลย นะครับ เก็บไปไม่แกงแซ่บอยู่ครับ เพราะมันสดมันมันมันบ่แข็ง
ต้นไหลครับ
เนี่ยเต็มเลยครับนี่ เก็บไปเลยครับ วิธีเก็บผักหวานครับเก็บผมเบิ่งใน YouTube มาเด้เพราะว่าขันมาบอกว่าผมเก็บเองครับมันผิดพระเจ้าสิงห์หัวร้อนนะอันนี้ผมเบิ่งใน YouTube มาเลยครับ อะไรวะ นี่ครับเขาเก็บสิครับ เขาเขาเขาหามเด็ดแบบนี้ครับ เด็ดแบบนี้บ่ได้ครับตามันตายอดอื่นมันสิปงมันสิปงยากแล้วเขาเก็บแบบนี้ครับ
ดึงออกให้เบิดเลย
แมนหักจำเง่าเลยครับแบบนี้เลยครับ นี่ครับ
นั่นมันก็แตกมาใหม่
แมน ครับยอดสนิทกำลังพอดีครับกำลังแสบเลยยอดซ้ำเลย ใบมันจะบ่ค่อยมีดอกคันเขาเก็บเรื่อยๆครับแห่งใบมันบ่ค่อยมีปุ๊บยอดมันก็จะโป่งหลายขึ้น แต่ว่าเขาก็เหลือใบไว้แน่ครับให้มันหาอาหารครับ เหลือใบไว้จักหน้อยนึง
นี่หยอดใหญ่มันเอาไว้มันใหญ่นี่เห็นไหมมันอันนี้บ่ นี่
นี่ครับ
มันใหญ่ละ
ยอดยังไงขันเขาปล่อยเขาก็ปล่อยเลยครับฉันเป็นงาขึ้นไปเลยครับบ่ต้องไปหามันกินครับบ่ต้องเสียดายเขาไปเอายอดอื่นดีกว่า
มันจะได้แพร่ออกไปอีก
ครับไม่ใช่ต้นใหญ่ๆ นี่ครับยอดอวบๆนี่
อุ้ย
ที่เป็นปีนเผานี่ครับยอดอวบๆนี่สิเขาก็ปล่อยไปเลยครับอันนี้มันกินได้อยู่ครับนี่ กินได้แล้วพี่ละ นี่ครับใบมันอ่อนๆอยู่นี่ครับนี่ ใบอ่อนๆนี่ครับกินได้อยู่แต่ว่าเขาปล่อยปล่อยเพื่ออย่างปล่อยเพื่อให้มันใหญ่ขึ้น งาเป็นงาขึ้น มันก็สิมีผลผลิตให้เขาหลายขึ้น แต่ว่าเป็นน้อยๆอย่างที่เขาก็เอาครับเลือกเอางาที่ว่า พ่อกินครับ อันอื่นเขาก็ปล่อยปล่อยให้มันเป็นงาใหญ่ไปเลยครับ อันนี้เขาก็เอาเบิร์ดเลยครับนี่ นี่ครับ กินได้เบิร์ดปึ๊บหยอดเขียวๆงามๆ
บรรยากาศอย่างดีเลย
ขึ้นแล้วครับ มือนี้พระอาทิตย์ตื่นสวยนะมือนี้เนาะ
แดดมาบังไอ้เมฆบัง
คันผู้ใดมีอยู่บ้าน อยากไปตอนนะครับผมแนะนำให้ตอนงาที่ประมาณ ประมาณขนาดนิ้วซี่ก็ได้ขึ้นไปครับหรือสิง่ายกว่านี้ก็ได้ครับ เราก็กรีดร่องสมีนะครับ กรีดปุ๊บ บอกเอาเยื่อบางทีมันเป็นมึนๆลื่นๆนะครับออกให้เบิด เอากาบข้าวมาหุ้มให้แน่นเลยครับให้แน่นเลยเด้อ ประมาณเกือบสองเดือนแล้วมันจะปงหากออกมาครับ เขาก็ถิ่มไว้จนกว่าหากมันขาวเต็มถุง เขาก็ตัดไปปลูกไปปลูกนี่ ผมที่สำคัญเลยผมแนะนำเลยคือว่า ให้เฮ็ดรักให้มันแน่นเลยหนักใบไผ่ตอกให้มันแน่นๆเลยแล้วก็มัดต้นไว้ให้แน่นๆอย่าให้มันสั่น ถ้าถ้าสั่นปุ๊บหากมันกำลังจะหากินปุ๊บ สั่นปุ๊บมันจะหลุดจากดินแล้วปุ๊บหากมันจะบ่ตอกับดินจักเทือครับมันเลยเป็นสาเหตุที่เฮ็ดให้ผักหวานปลูกยากมันตาย แล้วก็ต้องมีโฮมพร้อมครับ น้ำหดเสาแรงยาขาดแล้วก็ว่าต้องไปเก็บครับประมาณสองปีสามปีบ่ต้องไปเก็บยอดมันเลยปล่อยมันพังกันเลยครับ เดี๋ยวที่นี้ผักหวานกินครับปลูกแค่สองต้นก็ได้กินเบิดปีแล้วครับผักหวานขนิด ซ้ำปลูกกินซื้อ
อันนี้เดี๋ยวขายน้ำ
อันนี้ก็ขายน้ำครับ
ขายซุมือ
โอ้พอไปว่ามากกับเมียตัวเนาะ
ขายซุมือเลย
มีคนมาสั่งสมือครับแต่มันบ่พอขายได้ขายมือละร้อยสองร้อยครับอันนั้นก็มีประมาณจากต้นนี้มีประมาณ
ต้นใหญ่ๆมันเลยมัน
ต้นน้อยๆเออต้นน้อยๆสิบกว่าต้นนี่แหละแต่มันต้นน้อย
มี
พอพึ่งมาแบบ สิเริ่มดูแลจริงจังครับเพราะว่าพ่อกับแม่เพิ่นก็อยู่บ้านเพิ่นก็บ่ได้อยู่นี่เนาะเพิ่นก็เบิ่งแน่บ่เบิ่งแน่ล่ะ ถึงช่วงปล่อยให้มันใหญ่ บ่เก็บยอดเพิ่นก็ปล่อย ให้มันได้พักพักต้นผักหวาน โอ้อันนี้ตาแซ่บเถอะวะ
แกงใส่หยัง
เอาไปหนึ่งใส่ป่นป่าเอาไปหนึ่งใส่หนึ่งป่านี่
อ่ะ อ่าอันใหญ่
หนึ่งดีๆแซ่บ
ใหญ่เลยหน่อยเอาไปแกงใส่ไข่มดแดง
แม่นยอดน้อยๆนี่แกงแกงแซ่บคักนี่ครับ ยอดสนิครับไปแกงนี่ผมบอกเลยครับนี่ แซ่บสุดแล้วครับยอดน้อยๆซ้ำนี่ ไปแกงนี่ นี่ครับ ยอดสนิไปแกงกำลังดีครับ ขันยอดยาวเพราะมันกินยาก
ถ้าว่าแกงไว้มันก็อ่อนคือเก่า
แมนแมน
เล็กบาทเดียว
มันมีทั้งไตอยู่นะสีหมากผักหวานน่ะ
ไว้ที่ละก็จะลูกแก โอ้เลยไม่กล้าอีก
นี่ ต้นทั้งสี่สมควรไป
อืม
เนี่ย
หน่อยๆเราบ่ต้องเก็บให้มันใหญ่
ห้อย นี่ครับ เออนี่ก็ปล่อยมันใหญ่แต่ว่าเขาเจ้าสงสัยมัน
แกไปเก็บพวก
มันแตกอัวนะ
สงสัยมันแสบหลายเขาเจ้าเลยเก็บเบิด
ดอกมันเลย
อันนี้ผม ที่แรกมันบ่มีมาได้บ่งเนี่ย เนี่ยผมเริ่มซับแล้วปุ๊บมันสิเป็นผักหวานสิแตกล่าม
มันติดแพ้ไปเหมือนที่บัดนี้
นี่ก็แม่นครับนี่ ต้นนี่ประมาณสองปี เนี่ย
ทุกนั้นบ่ต้องเก็บ
ที่ซับหากให้มันขึ้นในต้นนี้ประมาณสองปีครับเห็นบ่แป๊บเดียวที่ตัวหัวเหรอ แบบบ่ได้ดูแลบ่ได้ยังเลย มันเป็นหาก
ธรรมชาติ
เออมันเป็นหากมันพังขึ้นมาปุ๊บหากมันขาดมันก็แทงนอขึ้นมา เพราะ
ข้างหลังใช่ไหม
แม่นครับ นี่ก็แม่นผักหวานกัน อันนี้ผมยอมผักหวานนี่ครับนี่หญ้าหญ้า
<laughs>
อันนี้ก็ปล่อยมันครับ ผู้ใดมาหักวะ จริงๆเขาต้องปล่อยมันขึ้นนะครับปล่อยมันใหญ่ๆไปเลย ให้ตัวมันอ้วนไปเลยครับ ตัวมันอ้วนมีงายหลายมันจะได้เก็บยอดได้หลาย
เนี่ยใบมันหลายกว่าต้นอื่นเลย
เนี่ย แมน
ใบไง
อันนี้เขาสิปล่อยไว้เขาสิบ่เก็บมันครับมันจะเป็นตาแซ่บอีหลีแหละครับแต่ว่าเขาก็บ่ต้องเก็บมันดอก
ถ้ามันเหลือใบหลายๆตอนนี้มันสิมันสิใหญ่ไว้นะมันเนาะเพราะว่ามันสิมีมันสั่งอาหารตรงนี้
ใหญ่ไว้แล้วก็ แมน แมน
มันก็ใหญ่ต้นมันก็ใหญ่ไว แต่ว่าอันนี้มันสิกลายเป็นแตกยอดแต่ว่าอันนี้มันสิบ่ค่อยแตกยอดเพราะว่าเราเลี้ยงต้นมัน
นี่ก็แมนครับอันนี้เกิดจากการ ที่เขาสับหากมันครับ นี่ครับจากนั้นประมาณสามสี่เมตรมันหักมันยังมาถึงถึงที่ครับ สับเลยนี่แม่นเบิดนี่ขึ้นไปนี่
จักอีก สองปีนี่ก็เต็มนี่ละ
อีกสองปีผมว่ากินนาสิล่าไปหอดพุ่นครับ ผมก็สิซับรอบๆนี้ไหมให้ช่วงนี้มันใหญ่ก่อน
ไปหอดปลายางหุ่นละ
อืมให้ช่วงนี้มันใหญ่ก่อนผมจังสิซับไปออกไปอีกนี่ก็แม่นนี่ครับนี่
นั่นๆนี่นี่
นี่ มันเริ่มปงมันเริ่มล่ามแล้วครับคำว่าในล่ามมันก็จะเป็นปลาของมันไปเลย
โทนบรรยากาศดีขึ้นอย่าง
นี่นี่ครับกำลังขึ้นเลยนี่ นี่ครับ อันนี้กำลังขึ้นใหม่ๆเลย นี่ครับขึ้นใหม่ๆเลยก็ปล่อยไป อีกบ่เกินปีนึงก็สิต้น ไงแบบประมาณเกือบเกือบเมตรแล้วครับ นะครับอันนี้เป็นอันนี้มันจะเป็นแบบ ตามที่ผมเข้าใจนะตามที่ผมศึกษาที่ผมเห็นอยู่น้ำบานครับก็มีเบิ่งใน YouTube เนี่ย ที่ผมสังเกตสังกามันนะครับ
สังเกตสังกา
เนี่ยคันเก็บมันก็จริงสิมันบ่ใหญ่หรอกเห็นบ่นี่มีห้อยเก็บอยู่นี่ ครับ
ถ้าไปมันใบได้หลายมันก็สิขยาย
สำหรับวันนี้ก็พอสำนี้ก่อนนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ สำนี้แหละครับ ได้ความรู้หลายความรู้หน่อยก็ไปต่อยอดเอาด้วยครับผมอาจจะเว้าผิดเว้าถูกข้อมูลผิดข้อมูลถูกมันก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับคนเฮาบ่ฮู้ทุกอย่างเนาะศึกษาเอาเนาะครับผมขอบคุณครับ ครับ เก็บไปสมมติงานนี้มันมียอดเด่นบ่ครับเออเขาเก็บเปิ๊บ เปิ๊บนี่ครับเก็บปึ๊บ งานนี้มันจะเป็น เขาอยากให้มันพ่อซ้ำนี่ทางมานี่เขาก็หักไว้อย่างนี้เลย หักมองตาที่มันห้อยใบนะครับ หักออกไปเลยครับปุ๊บแล้วมันจะออกอยู่แค่นี้ครับมันจะออกเป็นดอกขึ้นแล้วก้านมันจะใหญ่เรื่อยๆครับ แต่คันแนะนำครับคันอยากหักให้มันออกอีกหักงาใหญ่ๆอย่างนี้ครับ พอมันงาใหญ่ปุ๊บ จำนวนที่มันจะปงมันจะหลายถูกครับงาใหญ่ๆปุ๊บเป็นบ่ ครับ อันนี้เป็นห้อยใบเก่าครับเป็นห้อยใบเก่าปุ๊บมันก็จะแท่ง นะครับเป็นห้อยใบเก่าจังซี่ครับ นะครับ อยากให้มีอยากให้มันมียอดปุ๊บ มันก็เด็ดใบออก เด็ดออกทิ้งไปเลยแล้วมันก็ติดแตกยอดขึ้นมา ถ้าเกิดมองใดมันมีใบมันจะบ่มียอดครับคันงางสิ มันจะมันจะแตกน้ำใบเลยครับ
<laughs> เพิ่น
พอมาพอดีครับมันไปเก็บผักหวาน
ทางเพิ่นก็ไปเก็บผักหวานมาคือกัน
ไปเก็บผักหวานมา นี่บ่เออเดี๋ยวเอาง่าแก้ให้เบิ่งมา นี่ครับ การเขาอยากให้มัน อยากให้มันเป็นยอดมองเห็นว่าเขาก็เด็ดใบออกเลย แล้วก็หักนี่ไว้ปึ๊บ นะครับแล้วยอดมันจะแท่งขึ้นน้ำมันนี้เลยครับมันจะขึ้นน้ำคอคอใบเลยครับ นี่ครับเด็ดออกเลยครับ นี่ครับ เอาไม้เลยครับนี่เอาไม้ปึ๊บ นี่ครับ เขาก็หักอันนี้ออกเลย
ไม่อยากให้มันยื่นออกไปหลาย
บ่อยากให้มันยื่นออกไปหลายนี่ครับแล้วเขาเด็ดใบออกเลยอย่าให้มันมีใบครับ นี่ง่ายสิก็ได้
ธรรมชาติของมันมันก็สิ
แมน
ปลงออกมาเพื่อหาอาหาร
แมน อันนี้ยาวสิครับมันยาวย่อยมากสิเขาก็ออกเลยก็ได้ นี่ครับ
รูดใบออก
รูดใบออก พองานนี่มันใหญ่ขึ้นปุ๊บมันก็จะเป็นยอดขึ้นเป็นยอดขึ้นจังสี่ครับ นี่ครับมันจะแตกของสีเลยแต่ว่ายอดมันสิบ่ใหญ่แรกๆยอดมันสิบ่ใหญ่แต่ว่ามันสิใหญ่เมื่องานมันใหญ่แล้วเนี่ยนะ แต่มีความเข้าใจผมได้นี่ นี่ก็กินได้ครับทิมไว้มันก็แก่ทิมมือซื้อมันจะบ่มันจะบ่ยาวกว่านี้ มันมีแต่มันสิแก่ไปนะ อย่างคือเก็บยอดน้อยแท้ครับ เขาบ่เก็บบ่ได้ครับมันจะแก่มันมันสิบ่ใหญ่มันสิบ่อวบ
โอเค
โอเค